สวัสดีค่ะ
วันนี้แฝด
จอมป่วน
ชื่ออะไรบ้างคะ
ข้าวฟ่าง
กับน้อง
ข้าวหอ
จะมาทำอะไรลูก
ค่ะ มาเล่นวิวซาลาเปียวซาลาเปา
ขอดูหน่อยโอ้เอาไอ้ภาพภาพโอ้ อะไรเอ่ยมันคืออะไรครับลูก
ซาลาเปา
โอ้ซาลาเปาเหรอโอ้โหหนูได้มาจากไหนลูกวันนี้
ได้มาจากชูจอนเล่มใหม่มา
เหรอ
ใช่ค่ะจะบีบแบบนี้นะคะ
โอ้โห โอ้โหนี่วันนี้ นี่ไงนี่มันคืออะไรลูกเอาทีละ
บีบบีบ
มันคือซาลาเปานี่นาโอ้เนี่ยสีซาลาเปามันมีสีอะไรบ้างลูกไหนบอกเพื่อน
สีขาวสีนี้ไข่
ๆอันนี้ภาษาอังกฤษอะไรคะสีนี้
yellow
yellow เก่งมากแล้วของ green white
green white purple
purple โอ้เก่งมากเลยอ่ะไหนมาดูอันถัดไปว้าวนี่มันดูดิเหมือนมากเลยอะลูกไหนขอพ่อดูดิ
เลีย เหมือนไข่เลย
โอ้
เหมือนไข่
นี่มันเหมือนขนมจีบนี่นาลูก
โอ้ยเหมือนไข่
อ๋อ เหรอลูก
ใช่
ข้างในมันเป็นอะไรลูกรู้ไหม
แป้ง
จริงเหรออ๋อมันเป็นเหมือนของเล่นบีบๆใช่ไหมลูกโอ้เดี๋ยวเราดูอันต่อไปสิเปิดอันต่อไปให้เพื่อนๆดูหน่อยอันต่อไปคืออะไรครับว้าว อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไว้จีบกระจกนะเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอลูก
เอ้ยแต่มันจีบไม่ได้มันไม่มีกาว
อ๋อเหรอลูก
เป็นลูกกระต่ายค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มันเป็นรูปอะไรบอกเพื่อนดิ
กระต่าย
กระต่ายจริงเหรอไหนพ่อก็ไหนเอาให้เพื่อนดูใกล้ๆดิว้าวเฮ้ยจะใกล้ไปลูก <laughs> โอ้กระต่ายจริงๆตอนนี้โห
ตอนนี้โหดู
อันต่อไปอันสุดท้ายที่หนูได้มาลูกมันคืออะไรว้าวอันนี้มันซาลาเปาไส้อะไรเนี่ยไส้ครีมเลยนะเนี่ย
ไส้ไข่
จริงเปล่า
ไส้ไข่
โอ้อันนี้มันเล่นกันเนี่ยหมดเนี่ยหนูซื้อมาจากไหนลูก
มากะเม็กกา
เมกาโอ
พ่อเปียกคืออะไร
้ ไหนลูกขอดูหน่อย เฮ้ย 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 มันมีครีมจริงๆด้วยว้าย
ครีม
เฮ้ย
มันเขาลุ
นี่ไงครีมมันออกมาจากซาลาเปาเลยพ่อเห็น
ไหน ครีมมันเขาลุ
ไหนขอดูดิ
โอ้ย
แล้วมันเล่นยังไงลูกมันเล่นยังไงเวลาอันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมลูก
โอ้ ครีมมั่วมาเลย
ไหน อันนี้เขาเล่นยังไหนลองเพื่อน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 เอาเรียงให้เพื่อนเพื่อนดูสิว่ามันสวยไหมโอ้ตอนนี้
โอ้โหจือมาจะลุอ่ะหมดเลย
โอ้เหรอลูก ตอนนี้
อดได้แล้วเนี่ย
ดูสิครับนี่ของเล่นใหม่ของข้าวฟ่างข้าวหอมวันนี้เราไปได้มานี่เป็นชุดติ่มซำนุ่มนิ่มสำหรับบีบีบด้วยบีบีบโอ
บี บี้ บีบี
แต่มันก็เล่นสามารถเล่นกับอะไรลูกมันสามารถเล่นกับอะไรได้คะ
ครัว ชื่อครัว
ชุดครัวอ๋อหนูมีชุดครัวใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องไปลูกเดี๋ยวค่อยเล่นเรา
นี่ค่ะ
อ่ะเรามารีวิวก่อนอ๋อเดี๋ยวมันยืดได้ด้วย
ไหลออก
วืดวืดแต่อันนี้เราต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าอะไรนะลูกอย่าเอาเข้าอะไร
จะเอาก็ปาก
เขา
เพราะว่ามัน
ไม่เชื่อโลก
มีเชื้อโรคมันเอาไว้เล่นอย่างเดียวใช่ไหมคะลูก
โอ้โหจิ้มไหลออกมาหมดเลย
อ๋อ โอ้โหครีมไหลออกมาว้าว
นี่
ว้าว
นี่
ไหนเพื่อนดูโอ้ยมันใกล้ไป
ขอดูหน่อย
ตอนนี้นี่ครับนี่เป็นของเล่นใหม่เพิ่งได้มาเป็นของเล่นสำหรับน้องๆหนูๆทั้งหมดมีกี่อันลูกที่ซื้อมา
หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันนี้ช่วยหนึ่งอันนี้ช่วยขอนช่วยสามอันนี้ช่วยสี่
สองสามแล้วนี่อะไร สี่โอ้เยี่ยมมาก very good
อันนี้หนึ่ง
นี่สี่อ่ะแล้วในหนึ่ง
สอง
ในอันแรกเนี่ยมีกี่ลูกลูกไหนนะไปให้คุณพ่อดูดิ
สองสาม หนึ่งสอ
สองสาม
งสามสี
สี่
่
ห้า
ห้า ห
ห้า
กเจ็ดแปดเก้าสิบ11
โอ้
12 13 14 15
อ๋อมีทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
16
สิบเท่าไหร่บอกก่อนบอกเพื่อนๆนี่
ใบเล็กใบใหญ่ใบเตี้ยใบเล็ก ใบเตี้ย
โอ้ตอนนี้ข้าวหอมกำลังเก็บใช่ไหมลูก
ใบใหญ่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆว่า
จบท้ายจบกระดิ่งจุนจินด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ของ
โปรดกดไลค์กดแชร์ติดตามฝากข้าวฟ่างข้าวหอมด้วยนะคะบ๊ายบาย